แม่ศรีนวล Channel สวัสดีค่ะ พบกันเป็น อี พี ที่ สิบสอง แล้วนะคะ อันนี้เน้นๆนะ เป็นแนวทางของหมาน้อยคอยรัก แล้วก็มีแนวทางท่านอื่นแจมๆมาด้วยนะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะคำเตือนเนาะทางช่องสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยที่ถูกกฎหมาย เดี๋ยวไปเจอแม่ศรีนวลที่สนามบินน้ำได้เลยนะคะ วันที่ สิบหก กันยายนนี้เนาะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวมาดูผลงานเก่าพอหอมปากหอมคอของหมาน้อยคอยรักกันก่อนนะคะ เอามาสองงวดนะคะแม่ๆ สิบหก สิงหาคม ผลออก แปดหกเจ็ดสองแปด นะคะ ให้ตัวสรุปล่างมา แปดสอง เป็นตัวกลับสอบผ่านเนาะ ผลมันออก แปดหกเจ็ดสองแปด แล้วก็งวดสัญจรร้อยเอ็ด ผลออก หกศูนย์หกเก้าสี่ ก็หลุดไปนะคะ หลุดไม่เป็นไร หลุดก็ตามเหมือนเดิมเนาะแม่เนาะ ชุดเต็มก็หลุดนะ แล้วก็เลขสายด่วนก็หลุดนะคะ ของหมาน้อยคอยรัก เดี๋ยวมาดู สิบหก กันยายนนี้เลยนะคะ เป็นชุดเต็มของหมาน้อยคอยรักเด้อ ไม่ใช่เลขสายด่วนนะพี่ๆ ก็จะมีทั้งหมด สี่ ใบนะคะ ตามรูปภาพเลยเนาะ จะมีบน ชุดสรุปบน แล้วก็มีล่าง ชุดสรุปล่างนะคะ หนูจะทำภาพเป็นสีเฟรมเนาะ ดูตามนี้ได้เลยภาพแรกนะคะ
บน
เป็นเลขเจาะ สาม ตัว หมาน้อยให้ สองหนึ่งสาม สองหนึ่งสี่ สองสองสาม แล้วก็ สองสองสี่ ส่วนชุดสรุปบนตัวเน้น ชุด สอง ตัวเจาะคือ สองสาม สองสี่ ตัวรอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ แล้วก็ภาพล่างสุดนะคะ เน้นหนักแข็งแข็งล่าง สี่หก เน้นหนักแข็งแข็งนะคะ สี่หก แอดมินชอบสโลแกนของหมาน้อยมากเลยนะคะ แล้วก็ชุดสรุปล่างเน้น สามหกสี่หก ตัวรอง สามห้าสี่ห้า เนาะ สโลแกนก็เหมือนเดิมของหมาน้อย ใจมักกะจัดไปโลดนะคะ ส่วนสโลแกนแม่ศรีนวล Channel คือ ไปเจอกันที่สนามบินน้ำ <laughs> ใช่ไหมคะพี่ๆ อะ ชอบ ชอบเลขไหนของหมาน้อยไหนคอมเมนต์พูดคุยกับแอดมินซิ มีถูกใจแอดมินอยู่นะ มีถูกใจอยู่นะ มี หนึ่งสี่ นะคะ ที่ถูกใจ เพราะว่าไปตรงกันกับเลขทดลองออกอากาศของแอดมินนะคะเนาะ ชอบ หนึ่งสี่สี่หนึ่ง งวดนี้ อืม ชุดสามตัวก็เลขสวยอยู่เนาะแม่เนาะ สองหนึ่งสาม สองหนึ่งสี่ เนี่ย น่าจัดจังเลย เอาไว้จัดสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ เราสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นเด้อ แล้วก็อันนี้เป็นชุดเต็มของหมาน้อยคอยรัก ส่วนใครที่จะรอเลขสายด่วน ให้รอวันที่ สิบหก กันยายนนะคะ ประมาณ เก้าโมงสิบห้า นาทีนะคะ ประมาณนี้แหละ เวลาประมาณนี้ที่หนูลงคลิปนะคะ เพราะว่าวันเลขออก วันประกาศผลหนูจะลงแนวทางสายด่วนของหมาน้อยคอยรักประมาณ เก้าโมงสิบห้า นาทีนะคะ ก็ฝากติดตามไว้ด้วยเนาะ ส่วนอันนี้ก็ถ้าชื่นชอบก็แคปหน้าจอไว้ดูแล้วกันนะคะ ผลงานเดินดีไหลดีมาหลายงวดแล้ว มันก็ต้องมีหลุดมีอะไรบ้างนะคะ พี่ๆเนาะ มันเป็นเพียงแนวทางเด้อ อ่ะ แคปหน้าจอแม่ๆมาดูแนวทางนี้กันต่อ
อ่ะค่ะ
เป็นคล้ายลักษณะเลขซองนะ อันนี้หนูเอามาแบ่งปัน เพราะว่าหนูตามมาตั้งแต่ หนึ่ง สิงหา สิบหก สิงหา แล้วก็ หนึ่ง กันยายนละ คือเอาจริงๆแนวทางเขาอ่ะมันเข้านะ แต่ว่าหนูจิ้มไม่ถูกเอง แต่ว่างวดของสัญจรหนูได้อยู่นะ หนูได้กับเลขทดลองออกอากาศของตัวเอง รู้สึกว่าให้ หกศูนย์ศูนย์หก นี่แหละ พี่ๆลองย้อนไปดูได้เนาะ อันนี้ผลงานตั้งแต่หนึ่งสิงหาคมสอบผ่านนะคะ รู้สึกว่าผลจะออก สี่หก เป็นตัวกลับเนาะ แล้วก็ สิบหก สิงหาคมผลออก แปดหกเจ็ดสองแปด เป็นตัวกลับล่างออก สองแปด นะคะ ให้ แปดสอง สัญจรร้อยเอ็ดก็ผลออก หกศูนย์หกเก้าสี่ สอบผ่านเด้อ เก้าสี่ เนาะ แล้วก็เลขวิ่งตั้งแต่ของเดือนสิงหาคม แล้วก็ หนึ่ง กันยายนสอบผ่านนะคะ มาดูกัน สิบหก กันยายนนี้ เด่น สิบ หน่วยคือ หกเจ็ดแปด นะคะ พี่ๆ มี หกเก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง แปดเก้า แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง นะคะ เอาไว้ดูเป็นแนวทางนะ พอดีว่าหนูเอามาแบ่งปันให้แม่ๆเนาะ ก็เห็นแนวทางอันไหนที่มันน่าติดตามหนูก็เอามาแบ่งปันให้นะคะ ก็ลองแคปหน้าจอไว้พิจารณาดูแล้วกัน แล้วก็หนูเอาไปชนกันกับ ไปชนกันกับแนวทางของกิมเคยให้ เพราะว่ารู้สึกว่ามีตัวเลขที่เด่นๆ คือ แปดหนึ่ง กับ แปดสอง อันนี้ชนกันกับแนวทางของกิมเคยนะคะ เพราะว่าผลงานของกิมเคยเขาก็ทำไว้ดีซะทีเดียวเลยเนาะ ของงวดสัญจรร้อยเอ็ด ทั้งข้างบนข้างล่าง แล้วก็เลขทูปเลยเนาะ เขาเข้า สิบหก กันยายนเลขที่ชนก็คือ แปดหนึ่งแปดสอง ลองไปพิจารณาดูแล้วกันนะคะ หนูเอามาฝากเด้อดูกันต่อนะคะ
มา
เป็นของแอดแมงปอเนาะ ผลงานสัญจรร้อยเอ็ด ผลออก หกศูนย์หกเก้าสี่ นะคะ หลุดเด้อ สองตัวก็หลุด สามตัวก็หลุด เลขวิ่ง รู้สึกว่าเขาให้เด่นมา เจ็ดห้าสองสี่ สี่เข้าอยู่เนาะ เพราะว่าล่างมันออก เก้าสี่ นะคะ แม่ๆ และแนวทาง สิบหก กันยายนของแอดแมงปอ ซ้ายมือจะเป็นชุดเต็ม สามตัวเจาะ หกหนึ่งสี่ หกศูนย์สี่ สามศูนย์เจ็ด สามหนึ่งเจ็ด สองหนึ่งเจ็ด แล้วก็ ห้าสองแปด ชุดสรุป สองตัวของแมงปอ หนึ่งสี่ หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด สองเจ็ด แล้วก็ สองแปด ส่วนใบสีฟ้าเป็นชุดสรุปพิเศษจากใบขาวนะคะ เลขเด่นคือ หนึ่งศูนย์สอง เข้าฟัน หนึ่ง สองตัวมี ศูนย์สี่ หนึ่งสี่ หนึ่งหก ศูนย์เจ็ด สองเจ็ด สองแปด สามตัว หกหนึ่งสี่ หกศูนย์สี่ ชุดรวยของแมงปอเลยคือ หกหนึ่งสี่ เอาไว้พิจารณาดูนะคะ แอดแมงปอเนาะ แล้วก็แอดมินรู้สึกว่าเขาจะเหมือนจะมีเลขเด่นเลขดับอะไรอีก สาม ใบเนาะ ปกติจะมีทั้งหมด ห้า ใบ แต่ว่าอันนี้แอดมินเอามานำเสนอให้ก่อนนะคะ เอาไว้เป็น guideline แล้วกันเนาะ เดี๋ยวถ้ามีปล่อยมาอีกเดี๋ยวหนูจะมาอัปเดตให้นะคะ พี่ๆแคปหน้าจอไว้นะคะต่อนะคะ
เอามาดูครูน้ำหวานกันต่อ
ผลงานเก่าอันนี้หนูก็เอามาจาก YouTube หนูนะคะ แม่ สิบหก สิงหาคมหลุดนะ เอ้ย ไม่ใช่ สิบหก สิงหาคมสอบผ่านนะคะ แม่เนาะ ผลมันออก แปดหกเจ็ด ให้ หกเจ็ด มา โอ้โห เลิศมากเลยนะคะ เลิศหรูอลังการมาก แล้วก็สัญจรร้อยเอ็ดผลออก หกศูนย์หกเก้าสี่ นะคะเนาะ หลุดทั้งเลขวิ่ง สองตัวเจาะ แล้วก็ สาม ตัวเจาะนะคะ อันนี้เป็นผลงานเก่าเอามาให้เชยชมพอหอมปากหอมคอนะคะ และแนวทาง สิบหก กันยายนนี้นะคะแม่ ซ้ายมือเป็นรัฐบาลไทยนะ ขวามืออันนี้หนูเอามาพิเศษให้ออมสิน พอดีว่ามีพี่ๆสมาชิกคอมเมนต์ถามหาเนาะ ก็เลยนำเสนอพร้อมกันเลยนะคะ ครูน้ำหวาน สิบหก กันยายนนี้ให้วิ่ง เก้า เก้าสาม เก้าห้า เก้าแปด ศูนย์สาม แล้วก็ศูนย์สอง สามตัวเจาะ ศูนย์เก้าสาม ศูนย์เก้าห้า สามเก้าห้า นะคะ ครูน้ำหวานทำดีทำถึงมากเลยเนาะ ปล่อย ศูนย์เก้าห้า มาให้แอดมินแม่สีนวลได้ชื่นชมอีกแล้วเนาะ <laughs> แม่สีนวลยิ่งแต่ชอบเลขนี้อยู่นะคะ พี่ๆเนาะ <laughs> แล้วก็ออมสินขวามือเนาะ เผื่อใครอยากติดตามนะคะ ก็วิ่ง เก้าเก้าหนึ่ง เก้าสี่ เก้าแปด หนึ่งสอง แล้วก็ สามศูนย์ สามตัวเจาะ สองเก้าหนึ่ง สี่เก้าแปด แล้วก็ หนึ่งเก้าแปด แม่ๆดูดีๆนะ มีรัฐบาลไทยกับออมสินเด้อ มีคนถามหาออมสินหนูก็เลยนำเสนอพร้อมให้เลยนะคะ อันนี้เป็นแนวทางของครูน้ำหวานนะคะ สัญจรร้อยเอ็ดหลุดนะ แล้วก็ของงวด สิบหก สิงหาคมสอบผ่านนะคะ ทุกอย่างเป็นเพียงแนวทางแคปหน้าจอไว้ดูนะคะ มาต่อกันที่รัฐบาลไทยอาจารย์ไม้เอก เหมือนแกจะมีใบขาวแล้วก็ใบชมพูแล้วก็เลขสายด่วนนะคะ อันนี้แอดมินจะนำเสนอเป็นใบขาวก่อนเนาะ เพราะว่างวดสัญจรร้อยเอ็ด ผลออก หกศูนย์หกเก้าสี่ ตัวฟันเขาเลยนะคะ แม่ตัวเจาะเขาเลยเนาะ เก้าสี่ ตรงๆเลยเห็นไหม แล้วก็ใบขาวขวามือ สิบหก กันยายนนี้อาจารย์ไม้เอกให้เลขวิน คือ สามหนึ่งสี่ ชุด สาม ตัวเจาะ สามสี่หนึ่งสี่เก้าสาม นะคะ สาม ตัวเจาะก็ สามหนึ่งสี่ ลองไปพิจารณาดูเนาะ อันนี้เป็นแนวทางรัฐบาลไทยของอาจารย์ไม้เอก รู้สึกว่าถ้าใครที่ติดตามแกมานานช่วงแรกๆเลยที่แกดังๆอ่ะ แกจะนำเสนอเป็นใบขาวแบบนี้ก่อนนะคะ ทุกคน อันนี้ก็เพิ่งกลับมาทำได้ประมาณ สอง งวด ก็คืองวด หนึ่ง กันยายน ก็คือทำปุ๊บเข้าปั๊บเลย แล้วก็ของงวดที่สอง ก็คือ สิบหก กันยายนนี้ ใบขวามือนะคะ พี่ๆลองแคปไว้ดูแล้วกันเนาะ ก็จะมีเป็นรัฐบาลไทยชุดเต็มใบนี้อีกนะคะ ใครที่ติดตามบ่อยๆก็น่าจะพอทราบ รู้สึกว่าของงวดสัญจรจะหลุดนะ เฉพาะใบนี้หลุดนะ แต่ว่าใบขาวมันเข้าเนาะ ส่วนเลขวิ่งก็ ก็เข้านะคะ พี่ก็คือเลขเก้าเนาะ แล้วก็ขวามือเป็นชุดเต็มของอาจารย์ก็คือ สิบหก กันยายน เด่น หนึ่ง และ สี่ ฟัน สี่ สอง ตัวเจาะ หนึ่งสอง หนึ่งแปด สี่ห้า สี่หก ระวัง สามศูนย์ นะคะเนาะ สามตัวเจาะของอาจารย์ หนึ่งเก้าสาม หกหนึ่งสอง ตัวเดียวคือ เก้าหนึ่งสี่ ตัวชอบของอาจารย์เนาะ โตมักแห้งของเพิ่น โตมักแห้งก็คือ หนึ่งหก สี่สอง กับ หนึ่งเก้า นะคะ อันนี้หนูมานำเสนอรีลั่นให้อีกเด้อ พอดีว่าเหมือนมีคนงงว่าของอาจารย์ไม้เอกนี้มีกี่ใบ จะมีใบขาว แล้วก็มีรัฐบาลไทยชุดเต็มใบนี้ แล้วก็จะมีเลขสายด่วน สายด่วนจะมาวันที่ สิบหก กันยายนประมาณ สิบโมงครึ่งนะคะ ใครที่รอเลขสายด่วนก็รอวันที่ สิบหก ไปเลยเนาะ อันนี้ก็แคปหน้าจอไว้ดูเป็นแนวทางแล้วกัน อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูแนวทางเทพทันใจกันก่อนละกันนะคะ รู้สึกว่ามีคนคอมเมนต์ถามหา ผลงานเก่านะคะ หนึ่ง เดือนเก้า สอบไม่ผ่านนะคะ แม่ผลออก หกศูนย์หกเก้าสี่ หลุดทั้งชุดสองตัวเจาะแล้วก็สามตัวเจาะเลยนะคะ ของงวดสัญจรร้อยเอ็ด แล้วก็ สิบหก กันยายนใบขวามือดูไว้เป็นแนวทางนะคะ มี สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เก้า หนึ่ง สี่ สอง สี่ สาม สี่ เจ็ด สี่ แปด หก สอง หก เจ็ด หก แปด แล้วก็ เจ็ด สอง สามตัวเจาะเทพทันใจ หก สี่ เก้า หก สี่ หนึ่ง สาม หก เก้า หก ศูนย์ สาม หก ศูนย์ แปด ห้า สาม หก หนึ่ง สี่ สาม หนึ่ง หก สาม หนึ่ง หก เจ็ด แล้วก็ หนึ่ง หก แปด นะคะ อันนี้เอาไว้ดูเป็นแนวทางเนาะ เดี๋ยว สิบหก กันยายนมาลุ้นกันว่าเทพทันใจจะให้รวยทันใจเหมือนสโลแกนของแนวทางหรือเปล่านะคะแม่ๆ ขออนุญาตปิดจบคลิปนี้ด้วยแนวทางของกรเกมละกันเนาะ ผลงาน หนึ่ง กันยายนสัญจรร้อยเอ็ด ผลออก หกศูนย์หกเก้าสี่ สอบไม่ผ่านนะคะ แอบเสียดายเลขสายด่วนจังเลยแม่ให้ เก้าสาม มาหางเดียวแข็งๆ ถ้าเป็น เก้าสี่ นี่โอ้โหเต็มๆเลยนะคะเนาะ ก่อกรเกม สิบหก กันยายนให้ ศูนย์ ห้า สาม สองตัวเจาะ ศูนย์ ห้า ศูนย์ สาม แล้วก็ ห้า สาม นะคะ ศูนย์ ห้า ศูนย์ สาม ห้า สาม แนวทางกรเกมเขาจะชอบให้มาน้อยๆหางแบบนี้นะคะแม่ ส่วนสายด่วนไม่รู้ว่าวันที่ สิบหก กันยายนจะมีไหมนะ ถ้ามีเดี๋ยวหนูจะมาตาม จะมาเก็บให้ละกันเนาะ เดี๋ยวจะมานำเสนอให้อีกครั้งละกัน แอบเสียดายมากเลยเนาะ ขนมไทย เก้าสาม ผลมันออก เก้าสี่ ล่างอะแม่เนาะ เดี๋ยวถ้ามีปล่อยมาเดี๋ยวหนูมาอัปเดตให้เด้อแม่ อันนี้แคปหน้าจอไว้ไปเป็นแนวทางก่อนเนาะ ศูนย์ ห้า ศูนย์ สาม ห้า สาม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะคะ แล้วก็ขออนุญาตปิดจบคลิปนี้เลยนะคะ แม่ๆถ้าชื่นชอบตัวไหนก็คอมเมนต์พูดคุยกับแอดมินได้เนาะ แต่ถ้าอยากให้ปรับปรุงแก้ไขตรงไหนในส่วนไหนก็คอมเมนต์บอกหนูได้ หนูจะนำไปพิจารณาแล้วก็แก้ไขปรับปรุงไปก่อนนะคะ อ่ะ สำหรับวันนี้แม่ศรีนวล Channel สวัสดีค่ะ